ครับวันนี้เราเข้ามาชมนะครับ ช่างยนต์เนาะ ในการซ่อมรถให้ วิ่งไม่ได้ให้วิ่งได้นะครับ อันนี้เราอยู่กับมาสเตอร์เกียร์ครับผม อันนี้กำลังปรับแต่งอยู่อะไรครับอาจารย์อันนี้เขาเรียกระบบอะไรครับ
ระบบคาร์บูเรเตอร์แบบ vacuum ครับ
คาร์บูเรเตอร์เนาะ นะครับอ๋อ ต้องให้ผู้มีความรู้นะครับ ในการอธิบายนะครับผม อันนี้อยู่กับนักเรียนชั้นปวชอะไรครับนี่
ปวชสามครับผม
ปสาม ปสามเนาะ อ๋อนี่ตัวเด็ดทั้งนั้น อันนี้นายทวารมือหนึ่งนะครับ ATSN เนาะ ตอนนี้หลังจากไม่ค่อยได้เล่นกีฬาก็เริ่มลงพุงแล้วนะอ้วน ก็หุ่นเขาก็จะคล้ายๆกับคุณครูนะครับ ตอนนี้มาสเตอร์เขาก็กำลังปรับนะครับความอัตราเร่งเหรอความเร็วเนาะความแรงเนาะ นะครับกำลังปรับความ
ปรับรอบเดินเบา
อาจารย์ระหว่างที่อาจารย์นี่อาจารย์พูดได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ
ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
ตอนตอนนี้มันเป็นยังไงครับ ตอนนี้อาการมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้อาการมันยังรอบไม่นิ่งครับรอบ
รอบไม่นิ่งเนาะตอนนี้มาสเตอร์กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ปรับรอบ
กำลังปรับรอบ ปรับรอบมันอยู่เนาะ
ปรับรอบเดินเบาครับผม
ชิ้นส่วนของตัวนี้คือเขาเรียกอะไรครับนี้
อันนี้จะเป็น คาร์บูเรเตอร์ครับทั้งลูก
คาร์บูเรเตอร์เนาะอ่า ก็ซ่อมได้นะครับ ได้ความรู้ไปด้วยเนาะก็ได้รถไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ นะครับ ได้ไหมครับ ตอนนี้ได้ไหมตอนนี้ได้แล้วนะ
ก็น่าจะได้แล้วครับ
เออแต่ว่าตื่นมาพรุ่งนี้ก็ทำทำใหม่เหมือนเดิมนะครับ
ต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
ก็ปรับต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะเอาหัวเราะ <laughs> นะครับอ่า อ่า สตาร์ทนะครับ ก็ติดปั๊บเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอาการแบบนี้เนาะแล้วว่าพรุ่งนี้เราเราขึ้นมาแล้วเราเราแบบว่า มัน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 ไม่ติดอีกติดยากจะแก้ยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องปรับน้ำมันใหม่
ปรับน้ำมันอืม
ปรับน้ำมันปรับอากาศ
การปรับแก้นี้เราไปปรับตรงไหนครับ ในเครื่องเลยเหรอ
ก็ถ้าปรับน้ำมันก็ต้องไล่นมหนูข้างในครับ
ในนมหนูแสดงว่าต้อง
อยู่ข้างในในถ้วยนี้ก็จะมีนมชุดนมหนู
ต้องแกะเครื่องออกมาล้างใหม่เหรอ หรือว่ายังไงครับ
แกะคาบูเลยครับ
แกะคาบูออกมาทำทำอะไรครับ
ทำความสะอาดแล้วก็ล้างไล่นมหนู
ทำความสะอาดเนาะ อืม นี่ครับข้อดีของช่างยนต์เนาะทำรถที่มันวิ่งไม่ได้ให้วิ่งได้นะครับ อันนี้ก็กำลังเช็คนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ ก็ปล่อยให้เครื่องมันรันไปเรื่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งเนาะลูกน้องมาสเกียร์นะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ ตอนนี้ จบไปแล้ว จบไปแล้วจะไปทำงานที่ไหนครับเมืองนอกไหมมีไหมไม่มี ไม่น่ามี
เอา ตามใหม่
อ้าวสตาร์ทดูนะครับ จะติดไหม คือ ฟิตฟิตฟิต ฟิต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  ฟิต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 ตอนนี้มาสเตอร์เขากำลังปรับนะเห็นไหมครับหลังจากปรับแล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เสียงวิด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  เอาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้มาสเตอร์เขากำลังดูแลเด็กอยู่เนาะผมก็มารบกวน นะมาดูงานนะครับประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นความรู้เนาะสำหรับใครที่นะรถเสียรถชำรุดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่างยนต์ในตำนานเนาะ
นานจริงๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ